And it's just like the ocean under the moon, and it's the same as the emotion that I get from you. You got the kind of loving that can be so smooth, yeah. Give me your heart, make it real, or else forget about it. Or else forget about it. Give me your heart, make it real, or else forget about it now. Oh no, oh, let's not forget about it now. Oh no, oh, let's not forget about it. Give me your heart, make it real, or else forget about it.
บอกก็อาจจะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Regdoll Master นะครับเป็นเกมง่ายๆครับไฟล์นิดเดียวเอาไว้เล่นฆ่าเวลา นี่ไปเล่นได้สองคนด้วยไป นี่ ไหนวะ ตัวพี่สีอะไร
สีเทา
เออ นี่นี่เดี๋ยวก่อน เออ เออเออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเอาเลือดเพิ่มหน่อย
ขอความโหดอะ
อืม
ขอความโหดเลือกตัวเอง
นี่เลือดสามสิบเต็มไปเลย โอเคคราวนี้เต็มข้อครับ ชุดใหญ่ จุ๊บ เพียงเข้าไปลองแต่ตัวสีดำฮะ
ตัวสีเทา
อันนี้ครับเราจะบังคับได้แต่ส่วนหัวของตัวนี่นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหด
อุ้ยอุ้ย เฮดโบรไป
อีสองคู่
เอาตัวพี่อยู่ไหนวะ
นี่อัพตัวสีเทาๆ สีขาว
เอ้ยอุ้ยโอ้ นี่ครับเอาหัวไถเข้าไปเฮ้ยตึงก้าเตะ
เฮ้ยเตะโป๊อ้าว
โอ้
โดนเตะ
โอ้ปลิวแล้วครับ เฮ้ยโอ้ นี่ต่อยไข่ครับ เฮ้ยไอ้เอ้ยสวิงโอ้ถีบโดนหน้าครับ
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยพี่สวิงแล้ว
นี่
โอ้ ไม่มีประโยชน์ครับเอาใหม่อึ๊บเอ้ยตีนตีน
ปล่อยไปแล้ว อัดไข่
เฮ้ย เอ้ยถ่ายไป นี่มาแล้วครับโอ้โดนแล้วเปียงเข้าไปครับสามฮิตครับอืม
อะไรเนี่ย
เอ้ยมันโดนหัวพี่นี่สี่ฮิตเข้าไปแล้ว เฮ้ยเอ้ยมงเต็มข้อครับ รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งมงเต็มข้อครับโอ้ยเจ็บด้วยครับโอ้ยมงเต็มข้อครับหัวระเบิดไป
โอ้ย
เย้ นี่เลเวลสองไป
ตัวมันใหญ่ขึ้นนะ
อึบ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 โอ้ยโอ้เอ้ยโอ้โดนเข้าไปแล้วครับ อืมมงไข่ครับ
โอ้
เฮ้ยออกเลยมันทับตัวพี่ เฮ้ยเอ้ยอุ้ยไม่โดนครับเออหลับ
เออ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วถีบเออ
ปับ
เออ โอ้
อือ
หลับ
ชีวิตนี้เอาอาจจะจบสิ้นเลย
โอ้ วืดไปครับ อันนี้คือเราจะบังคับได้ส่วนหัวนะแต่แขนขาคือต้องให้มันโอ้สวิง เออเอ่ออะไรเนี่ยเขียนอะไรไม่รู้ อ้าว
ไหลไว้ว่าแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไรต่อได้ เออ
โอ้ยทำไมมาบวกแต่อย่างเดียวเลยอ่ะ
กากวะนี่ไงล่ะสองฮิตเข้ามาแล้ว อืมสามฮิตเข้าไปแล้ว
บวกก็บวกเออ อืม อ
เอ้ย
ี
เอ้ย
อือ
เออ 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 เอ้ยนี่สวิงเออเปลวเปลว
โอ้ยถึกเว้ย
ไปเพียงเพียงโอ้โหเต็มข้อครับสวิงมา จักรยานอากาศ โอ้ย
เราจะเป็นกังฟูตัวสติ๊กนะเนี่ยอย่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืมเข้าไปเออสองหมัดครับ
เอ้ยเอาหัวโป่งด้วย
เอ้ยโดนแล้วมง เตะโอ้โหเป็นไง
โอ้
โคตรโหดอะ
โดนเตะกลางตัวแล้วทุกคนก็เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่บวกเข้าไปบวกเข้าไปเออต่อยไข่ซ้ำอีกทีครับ
อือ อือ
โอ้ย อ๋อ โอ้ยนี่โดนเหม่งเข้าไป โอ้ยโอ้ยเอาขาหนีบ เอา เออโดนต่อยครับหลับเออ อึบนี่นี่เออแตกไปแล้ว
ฝีมือขั้นเทพ เก่งครับดีใจ
เหลือสามนะครับสองสอง
สองสองโดนประเดิมแล้ว เฮ้ยไอ้นี่บินหนีนั่นแหละ เออเออ
เฮ้ย ไอ้แจ๊บ
เออผมโดนต่อยรัวเลยเลย
เอ้ยบวกเข้าไปเดี๋ยวพี่ดันเอง
ต่อยขาไม่ได้
โอ้ย เฮียลอยโคตรเหี้ย อุ้ย แม่งเลยเอาโอ้ ลอยมาต่อยโดนอีกตัวพอดีครับ
เออเอาหัวไปรับเท้ามา
ไอ้โคตรกากอ่ะ
เออโดนต่อยตัวซ้ำเลย
นี่ต่อยเข้าไป
เออโอ้ยผมโดนเล่นหนักได้ทางจะตายคนแรกเลย
นี่เตะเข้าไป ต่อยเข้าไปโอ้มงมง
เออเอาหัวมงเข้าไปกลางลำตัว
เอ้ย เดี๋ยวกันนะ นี่นี่ไม้ตายสุดยอดกับตัวกลางอากาศเอ้าไม่โดน
ว้า
เฮ้ยเนี่ยโดนแล้วสวิง เต็มขา
เอ้าพลาด
เฮ้ยโดนแล้วอืม
เฮ้ย ไม่โดนนะโดนแขน
เฮ้ยเอาแล้วโดนอีกแล้วเอ้าไม่โดนเอ้าไม่โดนเอาขาถีบเข้าหน้ามาดี
ว้า อี อี
โอ้
สงสัยผมต้องรับรอลำลำลาโลกใส่เทปลา ชีวิตนี้จบสิ้นแล้วย่า
โอ้ บวกเข้าไปดิ อืมเตะเข้าไปอีกทีนึงครับ แต่ว่าเราจะแพ้ที่ด่านสาม โอ้
เป็นอะไรที่อนาถมาก
เฮ้ยโดนแล้วโอ้ พี่โดนแล้วครับหลับเออลงมาหลับอยู่กับพื้นดินครับเออหลับ เอ้ยพี่หลับแล้วนะ เออเอาหลับเตะได้ครับ
แล้ว แล้วอยู่กับ
เออไอ้สัตว์เอาอีกแล้วเออกลับเข้ามาทันที ฮึบชื่อคือคือคือ
เฮ้ยโหลด Assassin's Creed เจ็ดแล้ว เดี๋ยวแคส Assassin's Creed ต่อเลยหนึ่ง
โอ้
เออดับดิน
อืมหม่งเข้าไปครับ
แล้วก็เอามาต่อได้เยอะ เออโดนต่อย เออโดนเตะ
อืมอือหือ
ปั๊มมากเลย
โอ้ย
เราจะแพ้ที่ด่านสามหรือไม่ต้องมาคอย
โอ้โหต่อยเข้าไปแล้วเต็มเต็มโอ้ยต่อยเข้าไปสองฮิตครับ
ข่าวพาด เอื้อต่อยเข้ากลางขาเลย เอื้อเอาหัวหม่ง
อืมเข้าไปอีกหนึ่งทีครับ
โดนเตะหัว
โอ้โอ้ยโอ้ยโดนเตะตะกี้โคตรแรงอ่ะหลับเลยครับเออลงมาหลับอีกแล้วครับ
เดี๋ยวผมลงไปนอนทำกัน
เฮ้ยทุเรศว่ะ ไปแล้วครับไม่อยากอยู่ใกล้อืมมงครับมง
นี่อยู่บนพื้นดินนะ คน
เออโดนเตะเออไปหลับข้างบนครับ
คนเดินดินก็สู้ได้อะ
พี่ไปหลับข้างบนแล้ว
นี่เป็นไงอยู่กับพี่เก่งกว่าเดิมอีก
เอ้ยเร็วๆ เดี๋ยวจบคลิปไม่ไปไหนเลยครับวนอยู่ด่านเดียว
นี่ นี่นี่
นี่นี่อืมโอ้ยมัน
อยู่กับพี่เก่งกว่า
วิทยายุทธ อืมเตะเข้าไป โอ้ยเฮ้ยทำไมมันกันได้ตลอดเลยวะ โอ้เจอชิ้นเนื้อของเพื่อนตัวเองครับ ไอ้เพียงเพียงโอ้โดนต่อยครับหลับเออหลับเลยครับโอ้ตัวงอ เออนี่ไงเอาเท้ามาเตะพอดีครับเย
ดีใจแล้วสองตัวสมส้ว่าง
เลเวลสี่ครับด้วยความเก่ง
มันใหญ่กว่าเราเท่าหนึ่งเหมือนเดิมแต่สองตัว
นั่นอะไรพี่เทพโอ้ โดนต่อย เฮ้ยพี่เคว้งตายอยู่กลางอากาศแล้ว
เออโดนต่อยหัว คนเร็วเลยนี่เอาหัวมงกู
เอ้ย นี่ไงล่ะ
นี่เอาโดนเตะเองเอาโดนเอามือไปต่อยเขา
โอ้ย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 โดนเตะหลับครับ
เออ
เออหลับ
ตาย
เออ
กระดุกนิดหน่อยก็พอแล้ว
นี่นี่โอ้ยเป็นไงสองคอมโบเป็นไง้ล่ะ
เย
เนี่ยถ้าบาทาลูกพักในตำนานของพี่
โอ้ย
ไปไปบวกกับมันดิอืมนี่นี่
พี่เจฟส่งพี่เจฟไปบวก
เดี๋ยวพี่ดันเจมเอง
เดี๋ยวรอตอนที่พี่เจฟเหลือหัวคอยดันหัวมันไว้
อย่าเกลียนอย่าเกลียน
เฮ้ยเท้านี่เข้าหัว
โอ้ยอือหือ
ชิบหายเออเออโอ๊ยเออโดนเตะ
โคตรกากอ่ะ นี่เตะเข้าไปครับ อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเปลวเปลว
รู้สึกแล้วทำไมมันถึงถึกจัง พี่เจ๊ปรับเลือดให้มันเป็นสามสิบเชยนะ
ฮะ
ปรับเลือดให้มันเป็นสามสิบเชยนะถึงถึกเลย
ไม่เห็นเกี่ยวเลย
ทำไมจะไม่เกี่ยว
เกี่ยวไง
เพราะเจ๊ปรับเลือดให้มันกลายเป็นสามสิบ
ไม่เห็นเกี่ยวเลยเลือดมันทำให้มันเลือดฟุ้งเยอะขึ้น
ปกติมันน้อยกว่านี้อ่ะ
ฮะ
ปกติมันน้อยกว่านี้
มั้ง
โอ้ยเป้าขาด วิตูนพ้นแบบขึ้นไปเลย
เอ้ย เจมส์ยากากดิ
ตีลังกาสามตลบปุ๊บ โดนต่อย
โอ้ยทำไมตัวพี่คว้างๆอยู่ไม่ต่อยกับใครเลยวะ
ลอยแล้วเอ๊ะ
นี่ไงนะโดนเตะครับเออ
เจ็บลูกโอ้เร็ว
อุ๊ย
นี่
โอ้
ดูมาหากาบลอยแล้วตูมเอาหัว
หลับ เคว้งเลยครับโอ้โดนเตะ โอ้ยหลับเลยครับโดนเตะสามทีรวดตายครับ ไอพี่ตายนะ
เออเอาหัวไปรับดาว
นี่ตายแล้ว
เย้
เอ้ยฟื้นขึ้นมาจากนรกโอ้โดน
บังคับไปหาศัตรูอย่างเดียวแล้วครับไม่กลัวอะไรแล้วหยอ
เฮดบัตเข้าไปอีกที อืมสามฮิตแล้ว
ลอยแล้วครับ
โอ้ยเลยทำไมลอยเลยพี่หม่งวะทุเรศจริงโอ้ยหม่งอีกทีตัวแตกครับ
เออโดนเตะ
อีกตัวหนึ่งเจมต้องจัดการแล้ว
นี่มัน
เออพี่โดนเตะตัวแตกแล้วครับเย้
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหัวก่อน
หัวหัวเราได้
ไหนหัวเอ้าหัวพี่ไหนวะ เอ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่หัวพี่นี่หัวพี่มาแล้วครับนี่มงมันนี่
เออโดนเตะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่เอาหัวดันให้นี่นี่นี่ดันดันดันอืบดันขึ้นไปครับอืบ
โอ้ เอ้ยแต่มัน
เอ้ยดันลงมาครับนี่นี่โอ้เหม็นรักแล้วเออนี่ครับดันดันนะดันดัน
ไม่ได้ทางผมจะแพ้ไอ้ตัวเนี้ย
เอ้ยเร็วนี่เดี๋ยวพี่ดันหัวไปให้โอ้ยเหม็นรักแร้เหม็นรักแร้
โอ้ยต่อยมันโดนแขนตลอด
เออ เออเจมส์โดนต่อยงดกาละเร็วต่อยมัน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 
เออเอาหัวเออ
เออเออโคตรกาครับแพ้ครับเย้้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ
เย แพ้ด่านสี่
Enter your name ครับ เจม
เอ้ย
กาก
ไอ้เหี้ยละ
เย่มาครับเจมกากได้อันดับสาม
แล้วดีเอ็มใครเนี่ยอ๋อที่เราเล่นกันตอนนั้นไปถึงด่านแปด
อืมอันนั้นความเทพของพี่จบคลิปแล้ว
โอ้